แล้วก็ขอบนต้องงวดหน้าถ้าเลขออกในซีคูใบแดงของลุงหนึ่งเมษายน
ดีเอฟ ซี อาจารย์น๊อตตี้สวัสดี เอฟ ซี ทางช่อง YouTube อาจารย์น๊อตตี้พารวยสวัสดี เอฟ ซี เพจตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์น็อตพาเที่ยวนะครับเนาะเพจจริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บพนันตอนนี้เวลานะครับตีสองสี่สิบเอ็ดนาทีนะครับเนาะ อาจารย์อยู่ที่สำนักนะครับก็คือตำหนักปู่ใหญ่ออน็อตนั่นเองนะครับเนาะวันนี้เข้ามาขอโชคขอลาภปู่องค์ดำแล้วก็มาจุดธูปจุดธูปขออนุญาตนะปู่เด้อ จุดธูปแล้วก็มาทำการถวายผลไม้แล้วก็จุดธูปหนึ่งเมษายนนี่ครับเป็นผลไม้แล้วก็ก่อนอื่นต้องขออนุโมทนาบุญกับลูกศิษย์ เอฟ ซี ทุกคนที่ร่วม ถวายผลไม้ร่วมกับอาจารย์แล้วก็ดอกกุหลาบ เก้าสิบเก้าดอกอีกสี่ชุดผลไม้เก้าอย่างสี่ชุดดอกกุหลาบเก้าสิบเก้าดอกสี่ชุดนะครับนี่ครับ เต็มถาดอย่างนี้เลยเต็มถาดอย่างนี้เลยเต็มถาดอย่างนี้เลยแล้วก็เต็มถาดอย่างนี้เลยก็สาธุบุญด้วยกันคนละเล็กคนละน้อยก็ได้ร่วมบุญไปในครั้งนี้เพราะว่างวดที่ผ่านมานะครับทำให้เห็นแล้วว่าคนที่เชื่อและศรัทธานะครับ ปาฏิหาริย์มักจะเกิดในยามที่เราต้องการ เลขออกสามสองลางเลยพี่น้องตรงๆไม่ต้องกลับ ซึ่งเป็นอะไรที่เหลือเชื่อเพราะก่อนหน้านี้หลุดมาห้างวดหลุดมาห้างวดงวดที่แล้วผมก็พูดด้วยความท้อคนก็ด่าผมเยอะนะ แต่ว่ามันถือเป็นการทดสอบจิตใจ นะเป็นการทดสอบจิตใจก็คือคนที่ไม่ศรัทธาเห็นไหมสุดท้ายเขาก็ไม่ได้ ไม่ได้ตามเราเพราะว่าเขามาด่าผมว่ากูไม่ตามมึงแล้วกูหมดกับมึงเยอะคนที่คิดแบบเนี้ย แล้วงวดนี้ไม่ถูกนั่นแหละคือคนที่ไม่ได้ศรัทธาครับคนคนนั้นน่ะถ้าตัวเองเป็นคนแบบนั้นน่ะลองพิจารณาตัวเองว่าตัวเองอ่ะเป็นคนเห็นแก่ตัวแล้วก็เห็นแต่ผลประโยชน์ของตัวเองไม่เคยรักใครจริงไม่เคยให้ใจใครนะครับเพราะอะไรเพราะว่าเลขไม่เข้า แทนที่จะให้กำลังใจกันเพราะว่าอาจารย์ก็บอกอยู่ตลอดว่า อาอาจารย์ไม่ได้บังคับนะให้ใครมาตามเพราะอาจารย์ก็ไม่รู้ว่ามันจะออกไหมถ้าจะเล่นแล้วด่าผมอย่ามาตามผมก็บอกอยู่ถ้าไม่ซื้อเราก็ไม่เสียเงินพูดอยู่ตลอด อ่าแต่สุดท้ายตัวเองซื้อซื้อเอง อ่าซื้อซื้อ ซื้อเอง ซื้อเองแล้วก็ทีเนี้ย ซื้อแล้วก็มาด่าผมเหมือนเดิมอ่าผมก็งงว่าเอ้า ทั้งที่ผมก็บอกอยู่นะว่าอ่าผมก็ไม่รู้นะว่าเลขมันจะออกอะไรนะครับถ้าไม่เล่นเราก็ไม่เสียเงินใช่ไหมผมบอกอยู่ตลอด แต่ว่าคุณก็ตัดสินใจซื้อพอซื้อแล้วพอไม่ถูก คุณก็ออกลายต่าง ออกลายต่างก็มาคอมเมนต์ด่าผมนะครับคอมเมนต์ด่าไม่พอ อ่าพอเห็นหน้าผมเนี่ยปัดปัดปัดเพจปัด YouTube ปัดเฟซหนีเลยเพราะว่าไม่อยากดู อ่าไม่สนใจไม่ตามไม่กดไลค์ไม่ให้กำลังใจคือไม่สนใจอ่ะคือแปลว่าคุณน่ะ ไม่ได้มาด้วยใจนะครับคนที่มาด้วยใจเนี่ยเขาจะเป็นอยู่เงี้ย นะครับอ่ะ ผมขอพูดหน่อยนะเพราะตีสองครึ่งผมก็ยังไม่นอนผมมาทำคลิปให้มาขอพรให้ผมขอพูดนะครับใครที่ศรัทธาก็ต้องฟังได้นะครับ คนที่เขามาด้วยใจรักด้วยใจรักอาจารย์ที่ตัวอาจารย์และปู่เนี่ยก็คือเลขเราไม่เข้ามาห้างวด ที่ผมยังบอกว่าไม่รู้จะขอบคุณยังไงคนเหล่านี้ก็ยังตามคอมเมนต์ผมตามให้กำลังใจยังดูคลิปให้ผมยังกดไลค์ยังกดแชร์ ยังกดแชร์ยังให้กำลังใจอยู่ตลอดถึงบางครั้งไม่ได้คอมเมนต์แต่ก็ให้กำลังใจถึงบางครั้งไม่ได้ดูแต่ก็คิดถึงอาจารย์อยู่ตลอดเวลาใจยังหำหอนถึงปู่ถึงอาจารย์ และก็ไม่เคยด่าผมนั่นคือคนที่รักและศรัทธาด้วยใจผมขอให้คนเหล่านั้นถ้าคิวโชคลาภประทานทรัพย์บาดาลของปู่ มันมาถึงขอให้คิวนั้นไปตกที่คนเหล่านั้นก่อนอาจารย์ขอให้ทุกท่านได้รับโชคใหญ่ในสงกรานต์เนี้ย วันนี้ผมนั่งอยู่ตรงเนี้ยผมบอกไว้เลยว่ากระแสพลังเนี่ย อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณด้วยกระแสพลังเนี่ยวิ่งผ่านเต็มตัวผมเลยแล้ววันนี้น้องไทเกอร์กวดคาบงูงูมาล่อคาบอยู่นี่ด้วย ตกใจกันนะครับแล้วตอนนี้ตีสองครึ่งนะ ตีสองสี่สิบกว่าพี่น้องอืม อ่ะกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับวันนี้ก็จะทำการจุดธูปจุดธูปเสร็จ ก่อนที่จะจุดธูปเมื่อกี้ ผมจับปิงปองผมบอกน้องไทเกอร์ว่านี่จับด้วยพลัง ด้วยความมีพลังรู้ไหมหยิบขึ้นมาไทเกอร์ก็เลยบอกว่าถ้าขึ้นเก้าแปดนี่ฮาเลยนะ ปรากฏว่าเลขขึ้นเก้าแปดครับ สี่เก้าแปดที่จับขึ้นมา ห้าอีหลีพี่น้องบอกไปเลยว่าปากว่าออก อ่าหลายคนทวงสัญญามาว่า อ่าที่อาจารย์บนปู่ไว้อาจารย์แก้ครบเรียงยังนะครับเหลือเจน็อตนะครับเจน็อต น่าจะพรุ่งนี้นะครับจะได้มาแก้บนนะครับอันนี้แก้ผลไม้ก่อนเจน็อตแล้วก็แห่อ้อมสำนักสามรอบแล้วก็จะมาบนปู่ต่อเลยในวันนี้ว่า หนึ่งเมษายนนี่จะบนอะไรแต่ท่านนะรับรอแล้วเนี่ย คือตอนนี้ผมสัมผัสได้ว่าปู่นะรับรู้รอแล้วนี่ตอนแรกไม่มีลมเนาะเกินเนาะ เอ้ยอยู่ๆลมมาก็คือตอนนี้พลังเนี่ย ความเชื่อส่วนบุคคลนี่วิ่งผ่านอาจารย์เลยจำได้ไหมว่า วันที่ลุ้นหวยผมบอกทีมงานว่าวันนี้พลังเนี่ย เต็มตัวผมเลยผมมีพลังแล้วตอนเลขเข้าสามสองเห็นผมปล่อยพลังไหมเหมือนซุปเปอร์ไซย่าเลยเอ้ยเอ้ยเอ้ยนะครับเพราะว่าที่ที่ดีใจมากก็คือบ้านแม่ผมเนี่ยร้องกรี๊ดว่าสามสองออกล่างผมก็เป็นบ้าเลยอืม ก็ผมก็ถูกลอตเตอรี่ไปแค่ยี่สิบเจ็ดใบนะครับไม่ได้ถูกเยอะนะครับแต่ว่าตรงอื่นน่ะได้เยอะอยู่นะครับก็แล้วก็หลายคนก็ได้นะครับก็มีบางคนที่ไม่ได้คนที่ไม่ได้นี่ เอ่อบางคนเขาก็ศรัทธานะแต่เขาไม่ได้เนี่ยเกิดเพราะดวงดวงคืออะไรงวดที่เขาซื้อน่ะ มันไม่ออกใช่ไหมพองวดไหนที่เขาไม่ได้ซื้อเนี่ยออก คนเหล่านี้ต้องหนึ่งต้องแก้กรรมตัวเองโดยการสวดขอขมากรรมทุกคืนก่อนนอนพิมพ์ว่าบทขอขมากรรมอาจารย์น๊อตตี้ในช่อง YouTube เนี่ยมันจะขึ้นเลยแล้วก็สวดก่อนนอนอาบน้ำกินข้าวเซตนี่สวดก่อนนอนไปทำบุญปล่อยปลาปล่อยปลาไหลให้เงินไหลนองทองไหลมาเห็นหมาเห็นแมวซื้อข้าวให้เห็นคนลากยากลำบากขอทานช่วยเขาแล้วในวันที่เราต้องการ ขัดสนเนี่ยเทพเทวดาเขาก็จะให้เราเหมือนที่เราเคยให้คนอื่นในยามที่เขาไม่มี ผมบอกแล้วใช่ไหมว่างวดก่อนผมพูดน้ำตาไหลไปบอกว่า ปาฏิหาริย์เนี่ยโอ้ขนหัวลุก มันจะเกิดในยามที่เราต้องการ ผมขอสามสองปู่ ว่าขอปาฏิหาริย์ได้บ่เพราะว่าปู่บอกว่าผมจะกลับมาดังในสงกรานต์ดังครั้งนี้ปู่บอกว่า ก้องฟ้า ก้องฟ้าก็แปลเอาว่าโอ้โหเรื่องลือแบบระบือไกลอีกครั้ง ผมก็บอกปู่ว่า อ่ะถ้าผมกลับมาดังอีกครั้งผมขอบคุณคนที่อยู่เคียงข้างผมที่ไม่เคยทิ้งผมไปไหนในวันที่ผมดังก็ดูคลิปก็ไลค์ก็แชร์ วันที่ผม drop ลงก็ยังดูก็ไลค์ก็แชร์วันที่หวยเข้าก็ดูวันที่หวยไม่เข้าก็ยังอยู่คนเหล่านี้ เป็นคนที่ผมจะไม่ลืมพระคุณ แล้วในวันที่ผมมีแสงอีกครั้งคุณจะคือคนสำคัญในชีวิตของผมผมบอกไว้เลยส่วนคนที่ทิ้งผมไป ผมเห็นนะผมรู้นะว่าใครเปลี่ยนไปบ้างไม่เป็นไรนะครับผมไม่ได้ โทษหรือติดใจอะไรนะครับก็ เห็นสือซะว่า ในปีปีหนึ่งเนี่ยคนแปลกหน้าจะผ่านมาในชีวิตเราแล้วคนแปลกหน้าเหล่านั้นก็จะผ่านออกไปเช่นกัน ใครจะอยู่ใครจะไปผมไม่ว่า แต่จำไว้ว่าวันไหนที่คุณทุกข์ใจคุณหันกลับมา อาจารย์น๊อตตี้ยังอยู่ตรงนี้เสมอเหมือนคำที่เคยกล่าวไว้ว่าถ้าผมยังมีลมหายใจ ทุกคนจะต้องหายจนวันนี้พูดด้วยพลัง อันมีพลังเลยพี่น้องมื้อนี้สิจุดธูปปู่ สิเลือกในนี่ล่ะพี่น้องเลือกธูปปู่ขึ้นมาจากดอกเบิ่งนะสิเลือกเบิ่งกันนะ อันไหนมีพลัง เลือกธูปปู่แล้วก็สิจุดว่าปู่สิให้ตัวไหนถ้าธูปปู่ขึ้นตรงกับใบแดง ไม่ต้องคิดอะไร ผมสิอ่านเลยอ่ะ ถ้าไม่ขึ้นตรงก็ไม่เป็นไรแล้วผมก็จะทำการถวายผลไม้ แล้วก็ดอกกุหลาบ แล้วก็จะบนปู่ ใครที่กดแชร์ ก็ขอให้ร่ำรวยเป็นเศรษฐี มีความตั้งใจเหมือนเดิมว่าเด็กจะหาค่าน้ำมันให้พี่น้องเดินทางกลับบ้านสงกรานต์เพราะหลายคนจะ กลับบ้านกันใช่ไหมเมษาเนี่ยก็จะกลับบ้านไปหาลูกไปหาพ่อหาแม่หาตาหายายหาคนที่รักอยู่ที่บ้าน ขอให้มีเงินก้อนนี้เป็นค่าน้ำมัน หรือขอให้ได้มากกว่าค่าน้ำมันค่าน้ำมันให้ไปแล้วงวดที่แล้วงวดนี้ขอให้ได้เงินไปฝากคนที่รักที่บ้านบางคนก็ขอให้หอบละเงินล้านรางวัลที่หนึ่งกลับบ้านเลยเด้อซื้อลอตเตอรี่ไปน้ำแน่ล่ะพี่น้องอืม ก็ขอให้โชคดีขอบคุณที่ในวันที่แบบ แย่ก็ยังคอมเมนต์ผมขอบคุณพี่ๆเหล่านั้นจริงๆขอบคุณมากๆที่ทำให้อาจารย์น๊อตตี้สู้ต่องวดเมื่อกี้ผมท้อมากเลย แต่สุดท้ายสิ่งที่ผมเชื่อและศรัทธาก็ไม่ทำให้ผมผิดหวังสามสองตรงๆไม่ต้องกลับตัวเดียวผมบอกว่าทุนน้อยเราซื้อแต่ตัวนี้แหละ ออกอีหลีพี่น้องออกแต่หีดคนที่ถึงนี่คือคนที่หักผมอีหลีถือว่าถือกันตามทุกงวด นั่นแหละ แปลว่าปูหักมูเจ้าคือกันคนที่ไม่ถูกไม่เป็นไร เชื่อเปลี่ยนความคิดตัวเองเชื่อไม่ต้องไปตามเยอะไม่ใช่ว่าเลขไหนดังไปวิ่งตามเขาหมดคุณไม่มีดวงต่อให้ดังแค่ไหนคุณไปซื้อตามมันก็ไม่ถูกหรอกฉะนั้นเชื่อมั่นในตัวเองชอบตัวไหนก็ซื้ออ่าไม่จำเป็นต้องตามเลขอาจารย์หรอกมักตัวไหนก็ซื้อเอาพี่น้อง แต่ถ้าศรัทธาในอาจารย์ศรัทธาในปู่ก็ตั้งจิตตั้งใจว่าถ้าถูกหวยกับอาจารย์เยอะๆจะมาสรงน้ำปู่เพราะอาจารย์จะเปิดสรงน้ำปู่วันที่สิบเมษายนจนถึงวันที่สิบแปดเมษายนนะครับ เปิดให้สรงน้ำปู่นะครับเนาะแล้วก็วันที่สิบหกเมษายนมีงานวันไหลก็คือไหมไทยเต็มวงนะครับเรียนเชิญที่ตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์น็อตแล้วก็ซองดูฮีแท็กซี่สีพอมาเล่นน้ำมันไหลน้ำกันนะครับมาลุ้นเลขพร้อมมือนั่นอ่าแล้วก็บอกปู่ไว้ว่าถ้าถูกมีค่าน้ำมันได้เยอะจะเดินทางมาสรงน้ำปู่จะมาร่วมงานกับอาจารย์นะครับ ให้ อธิษฐานบอกปู่นะครับอ่าแล้วก็จะมาไหว้ปู่อธิษฐานไปเลยเดี๋ยวท่านจะได้หรือว่าใครอยากได้ธูปเนี่ยที่อาจารย์ถืออยู่เนี่ยปลูกเสกแล้วนี่ชุดหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท จะได้เก้าแท่งหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทรวมค่าจัดส่งบูชาแล้วเนี่ยอาจารย์จะดึงเข้ากลุ่มด้วยในกลุ่มเนี่ยแนวทางมันจะลงไวกว่าหน้าเพจนะครับ กลุ่มแท้นี่ต้องเลขบัญชีบจกน็อตตี้อินเตอร์กรุ๊ปไม่มีการขายหวยไม่มีการปักเว็บพนัน ไม่มีการทักไปหาอะไรมั่วๆไม่ไปคุยกับท่านเล่นนะครับมีแต่ขายของแล้วก็บจกน็อตตี้อินเตอร์กรุ๊ปถ้ามีการไปขายหวยไปอะไรให้อย่าไปเชื่อของปลอมแจกรางวัลอะไรก็อย่าไปเชื่อของปลอมนะครับเนาะ ของปลอมนะครับ โอ้ยหมากวนหลายพี่น้อง ไปลุกไปอย่าเพิ่งกวนอย่าเพิ่งกวนเพราะใส่สมาธิอยู่ อ่ะนะครับเดี๋ยวอาจารย์ขึ้น ไอ ดี ไลน์ ให้ แอท ห้าสามหก จี จี เค เอ็กซ์ ที นะครับดูที่เลขบัญชีด้วยนะครับจะมาบูชาเสื้อก็ได้เสื้อสามร้อยเก้าสิบเก้ารวมค่าจัดส่งมี สีขาวสีดำสีเขียวสีแดงสีส้ม ชุดตะกรุดท้าวเวสที่อาจารย์ห้อยประจำกำไร ชนะจนหรือเหรียญรวยไม่เลิกที่สร้างล่าสุดเลยนะครับอ่าเหรียญรวยไม่เลิกที่สร้างล่าสุดเนี่ย ก็มาบูชาได้นะครับก็มาบูชาได้เหรียญรวยไม่เลิกเนี่ยอ่า เปิดแค่ราคาจองเนาะเอาไปสามร้อยเก้าสิบเก้าพอเนื้อรายการที่ห้านะครับอ่าผู้ใดอยากเอาไว้นะครับจัดสร้างเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญนะครับเอ้ยสอง สามพัน สามพันกว่าเหรียญโอเคนะครับธูปก็ค่อยทักมาที่ไลน์นะครับระวังมิจฉาชีพโอเคเดี๋ยววันนี้อาจารย์ขอพรปูก่อนเห็นบ่เล่นน้ำกับปูมาหน่อยแล้วก็เป็นเจน็อตกสีไม้แก้บนให้ปูครับอ่ะ ขออนุญาตกันเด้อพี่น้องตั้งกล้องตั้งหยังก่อน เมื่อนั้นเลขเขาว่าเรื่องดอทเอเฉยแล้วพี่น้องเอ้ย เลขเขาแล้วไอ้มาชิวได้มือนั่น ชิว แมน ชิวให้มีความสุขปูบอก จุดธูปเรียบร้อยแล้วทุกคนเดี๋ยวก็จะเขียนเลขให้ปูน้ำ นี่เก้าแปดนี่ เก้าเจ็ดนี่ แปดเจ็ดนี่เก้าศูนย์นี่ เก้า แปดเจ็ด เก้าแปดศูนย์อ่ะไปดูผลไม้กันครับ นี่เป็นผลไม้นะครับที่มาไหว้ปู่นะครับนี่หนึ่งชุด สองชุด สามชุด สี่ชุดครับก็จะมีองุ่นมีส้มมีแอปเปิลมีสาลี่มี น้ำมะพร้าวมีแก้วมังกรมีกล้วยมีสับปะรดมีแตงโมนะครับเนาะ นี่ไหว้ปู่เห็นไหมอาจารย์ทาแป้งให้ปู่นะท่านวันนี้ท่านมีความสุขมากนะครับแล้วก็ย้าย รูปปู่ไปไว้ศาลใหม่เรียบร้อยนะครับแล้วก็นู่นฝั่งนู่นก็จะเป็น ดอกกุหลาบ นะครับเก้าสิบเก้าดอกสี่ชุดเหมือนกันนะครับตรงหน้าองค์ปู่เวสสุวรรณ นะครับเนาะองค์ปู่เวสสุวรรณองค์ย่า โอเคเดี๋ยววันนี้อาจารย์ก็จะทำการ บอกกล่าวเพื่อนก่อนพี่น้องนี่เด้อของบ่ายอนุโมทนาบุญด้วยนะครับสำหรับคนที่ร่วมบุญมานะครับเลขบัญชีก็บจกน็อตตี้อินเตอร์กรุ๊ปนั่นแหละครับศูนย์ เจ็ด สี่ หนึ่ง ห้า สาม ห้า เจ็ด สองนะครับจดไว้ก็ได้เผื่อใครถูกงวดหน้าอยากร่วมถวายผลไม้อยากทำบุญช่วยค่าน้ำค่าไฟก็ค่อยโอนมาทำบุญนะครับเผื่อ add ไลน์อะไรไม่เป็น อ่ะฟังอีกครั้งศูนย์ เจ็ด สี่ หนึ่ง ห้า สาม ห้า ห้า เจ็ด สอง ศูนย์ เจ็ด สี่ หนึ่ง ห้า สาม ห้า ห้า เจ็ด สองบจก.น็อตตี้อินเตอร์กรุ๊ปธนาคารกสิกรไทยครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะผลิตวานะเมตังสะเมตตาปะทันตาอะวิคิตจิตตาปริตังพนันตุ สักเคกาเมจารุเปคิริสิขะลัตเตจันตะลิเควิมาเนทีเปลัตเทจะคาเมตรุวนะคาเนเคหะวัตุมิเขเตภุมมาจยันตุเทวาชลทละวิสเมยะคะคันธปนาคาติทันตาสันเกยัง มุนิวารวจนังสาทโวเมสุนันตุธัมมโสนกาโรยมทันตาธัมมโสนกาโรยมทันตาธัมมโสนกาโรยมทันตานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะกายวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีองค์ดำแสนสิริจันทานคราชวิสุทธิเทวาปูเชมิตุติยัมปีกายวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีองค์ดำแสนสิริจันทานคราชวิสุทธิเทวาปูเชมิตติยัมปีกายวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีองค์ดำแสนสิริจันทานคราชวิสุทธิเทวาปูเชมิเมตตัญจะมหาลาโภปิโยนาคขันธวิตังปู่เอ้ยมือนี้ลูกอาจารย์นอตตี้นายณัฐพงศ์สุภพิษ ได้มาแก้บนปู่ถวายผลไม้เก้าอย่างจำนวนสี่ชุด ดอกกุหลาบเก้าสิบเก้าดอกสี่ชุดถวายปู่องค์ดำปู่เวทองค์ญามณีจันทา พร้อมทั้งมาบอกปู่ ว่า ลูกเนี่ยจะมาแก้บนแต่งตัวเป็นเจน็อตมาหาปูเนี่ยมาล่ำให้ปูเนี่ย มืออื่นมือฮื้อนี่แหล้วเด้อปูเด้อบอกปูไว้ก่อนเลขออกนี่แหละแล้วก็มื้อนี้สิมาบ่นต่อเลยแต่มื้อนี้สิถวายเป็นผลไม้กับดอกกุหลาบก่อนให้ปูมารับเอาเด้อ แล้วก็ แห่ก็สิแห่ Happy Birthday ให้ปูน้ำเด้อที่เบ้ามื้อนั้นเด้อปูเด้อทาแป้งเล่นน้ำกับปูแล้ว คือมีเลขอยู่ข้อปูล่ะบัดนี้เออ ก็ขอบคุณหลายๆที่ให้โชคให้ลาภพี่น้องขอบคุณ ที่ ความเชื่อมั่นความศรัทธาเนี่ย ปูทำให้เห็นว่าการที่เชื่อมั่นในปูศรัทธา ก็บ่ได้ผิดหวังบางเทื่อปาฏิหาริย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็มีอีหลีปาฏิหาริย์มักจะเกิดในยามที่ลูกต้องการปู่ก็เฮ็ดให้เห็นแล้วเช่นงวดก่อน สามสองออกล่างตรงๆตัวเดียวเลยหลังจากว่าเขามาหางวดปู่ก็รับคำขอพรปู่บอกว่าลูกจะดังในสงกรานต์ มันก็เริ่มจากสิบหกมีนาปู่ก็เฮ็ดอีหลีก็ถึงแล้ว งวดหน้านี่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่เป็นงวดที่จะใกล้สงกรานต์อีหลีแล้วเด้ปู่ ขอไปต่องวดที่สองโดยไม่มีลูกมาแก้บนแล้วลูกก็จะทำการจุดธูปนำ ธูปนี่ก็จะจุดขอหนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดอยากให้ปู่ยืนยันให้แน่ว่าเลขใบแดงลูกเนี่ยมันตรงกันบ่เมื่อกี้จับปิงปองปู่ก็ขึ้นให้เก้าแปดใบแดงของลูกนี่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่ซื้อหยังก็ได้ขอให้มีเก้า ซื้อหยังก็ได้ขอให้มีเก้าเก้าแปดเก้าเจ็ดแปดเจ็ดเก้าศูนย์เก้าแปดเก้าเจ็ดแปดเจ็ดเก้าศูนย์สามตัวมีเก้าแปดเจ็ดกับเก้าแปดศูนย์เก้าแปดเจ็ดกับเก้าแปดศูนย์เม็ดเดียวตัวเดียวแคนแคนเก้าแปดแปดเก้า สี่คู่นี่เด้อปูเด้อใบแดงลูกขอให้มาลางคอนอีกเนี่ยเด้อบนนี่แล้วแต่ปูจะเมตตาแต่ลูกขอลางคอนมาลางเก้าแปดเก้าเจ็ดแปดเจ็ดเก้าศูนย์ตัวไหนก็ได้ในสี่คู่นี้ถ้าคู่ปูออกลางแล้วปูอยากให้บนก็จังให้เก้าแปดเจ็ดหรือเก้าแปดศูนย์ก็ได้เด้อบนแต่ว่าลางนี่ลูกขอในสี่คู่นี้เท่านั้นเด้อปูเด้อให้ครูเมตตาในเด้อให้มาลางก่อน ให้คนที่ศรัทธาเขาได้มีค่าน้ำมัน กลับบ้านแล้วก็ได้มาหาปูมายามปูในเด้อ สิบหกเมษาลูกก็จ้างไหมไทยให้เด้อปู อ่า แล้วก็ลูกจะเป็นเจนอตมาให้ปู ปูน่ะรับเห็นว่างวดหน้าปูก็ฮู้ว่าลูกสิบนยังเนี่ยลบมาเลย คอยหูคอยหูว่าเจ้านะรับรู้หลายคนก็จะมาด่าผมนะว่าผมบ้าผมรั่ว ว่าคุยกับใครนะครับต้องบอกก่อนว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลผมไม่ได้ไป อ่าขอพรอยู่ที่หน้าบ้านใครผมขอพรอยู่ที่สำนักผมนะครับน้องงวดก่อนผมดีใจร้องดีใจเนี่ยก็มีคนมาด่าว่าร้องหาอะไรผมก็ร้องอยู่ที่บ้านผมนะครับผมไม่ได้ไปร้องอยู่ที่หน้าบ้านใครนะครับเนาะฉะนั้นก็เป็นความสุขของผมชีวิตผมมีความสุขอย่างที่บอกครับใช้ชีวิตให้มันมีความสุขเถอะครับชอบก็ดูไม่ชอบก็ผ่านเดี๋ยวปู่เด้อผมพูดว่าปู่รับรู้ว่าผมสิบ่นว่าหยังเดี๋ยวเจน็อตนี่ลูกก็สิมาแก้แล้วก็มาแห่อ้อมสำนักความสามรอบเป็นเจน็อตสวยๆเลยสุดดำสปายแดงเลยเด้อปู่เด้ออ่า แล้วก็ขอบนต้องวดนาทาเลขออกในซีคูใบแดงของลูกหนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่เก้าแปดเก้าเจ็ดแปดเจ็ดเก้าศูนย์ตัวไหนก็ได้นี่ลูกสิแต่งเป็นเจน็อตนี่แหละมาหาปูแล้วลูกก็สิไปหน้าเซเว่นหน้ามนเด้อปูเด้อไปเซเว่นให้เลยเป็นเจน็อตไปเซเว่นนี่ล่ะใส่เข้าไปซื้อของพร้อมเอาไปทุกคนเป็นพยานเห็นไหมแล้วรับรู้ แล้วเอาอะ เอาเอาไปที่ไรขันก็น็อปปูนะแล้วก็คือเก่าไปดิ เล่นน้ำคือเก่าเล่นสงกรานต์กับปูคือเก่าให้เขาเอาคุใส่น้ำเทแป้งเย็นใส่คือเก่าเล่นอยู่นี่กับปูอีกคือเก่าเด้อปูเด้อแต่หลักๆก็เลยเนี่ยใส่เจน็อต ไปเซเว่นให้เด้อปูเด้อสาธุอ่ะขอจุดธูปแล้วก็ให้ขึ้นมาตรงกันเด้อยืนยันให้ลูกเนี่ยเด้อปูเด้อ อ่า เป็นไงพี่น้อง ทุกคน เห็นไหมผมจะบนอะไรเนี่ยท่านรับรู้แล้วว่าอะไรเห็นไหมเนี่ยทุกคนเป็นพยานนะครับผมไปเซเว่นเลยปู่ให้ไปอยู่ตรงนั้นนะครับปู่ไม่ให้ไป เกินหน้ามนได้พี่น้องอ่ะกะทิ อ่าในระหว่างนี้จุดจุดธูปไว้แล้วก็สีย่างไปขอพรปู่เวทกับย่าก่อนพี่น้อง อ่า ผมจุดธูปกันเด้อบัดนี้ นี่เสียบน้ำบังนัดนี่แหละ ขึ้นมาตรงกันในเด้อปูเด้อมันยังสิได้ซื้อง่าย เรียกความมั่นใจแน่ มีเก้าบ่ขึ้นมาให้เบิ่งแน่แต่ว่าปูมาบอกในฝันก็ให้มีเก้าได้ล่ะ ในฝันเก้าเจ็ดบ่ถ้าจำบ่ผิดเนาะปู นะขึ้นมาให้เบิ่งแน่เด้อคันตรงกันนี่ก็ เป็นเรื่องที่แบบ อัศจรรย์ใจว่าตรงก็บ่เป็นหยัง แต่ก็อยากให้ตรงล่ะปู มาตามนัดปักใส่บักนัดนี่แหละฮะ พี่น้องเบิ่งหน้าแล้วสัสๆ เก้าแปดเก้าเจ็ดแปดเจ็ดเก้าศูนย์ครับปู่เด้อให้คนซาใส่สงกรานต์เด้อปู่เด้อ คนเขาศรัทธาหลายตอนนี้พลังหลาย ให้สำเร็จเด้อเพิ่นมีค่าน้ำมันมาไหว้ปู่เด้อวันไหลมาส่งน้ำปู่ เดี๋ยวเขาไปไหว้ย่าไหว้ปู่เวทแน่พี่น้อง ให้เพิ่นได้กล่าวรับรู้รับทราบ โอ้มังนี่ต่อเติมไหมตัวเนี่ย เนี่ยพี่น้องอ่าตรงนี้ก็จะเป็นดอกกุหลาบ เดี๋ยวปรับกล่องก่อน ดอกกุหลาบเก้าสิบเก้าดอกสี่ชุด นี่ หลายบาทด้วยครับอนุโมทนาบุญด้วยกันนะครับกับผู้ที่ร่วมบุญดอกกุหลาบมานะครับเนาะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นปู่เวทวันนั้นผมเล่นน้ำผมทาแป้งหมดทุกองค์เลยปู่เวททาไม่ถึง พี่น้องเอา กะ ปู่เวทเอ้ยขอบคุณหลายๆที่ให้โชคสามสอง ลูกกับไม้แก้บนในแล้วดอกกุหลาบก็สิเก้าดอก สี่ชุดผลไม้ก็ยังที่ถวายปู่เวทปู่องค์ดำองค์ยามณีจันท่าส่วนการเป็นเจน็อตเนี่ยลูกสิแต่งมาให้มือสองมือนี่ล่ะเด้อปู่เด้อให้รับรู้รับทราบ มื้อนี้ก็รับผลไม้ไปก่อนเดี๋ยวลูกสิมาแห่น้ำผ้าแดงลูกก็สิเปลี่ยนให้เด้อปู่เด้อ แล้วก็ งวดหน้านี่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่ลูกอยากให้ปู่เนี่ยให้โชคให้ลาภพี่น้องอีกเขาที่ได้เงินมีเงินกลับบ้านสงกรานต์ได้เอาเงินส่วนนี้ไปฝากพ่อฝากแม่ฝากคนที่ฮักอยู่บ้านได้มาส่งน้ำปู่น้ำเด้อ ใบแดงของลูกหนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่ซื้อหยังก็ได้ให้มีเก้าเก้าแปดเก้าเจ็ดแปดเจ็ดเก้าศูนย์เก้าแปดเก้าเจ็ดแปดเจ็ดเก้าศูนย์สามตัวมีเก้าแปดเจ็ดกับเก้าแปดศูนย์เก้าแปดเจ็ดกับเก้าแปดศูนย์ เม็ดเดียวเก้าแปดแปดเก้าให้มาลางก่อนเด้อปูเด้อบนนี่ปูหันปูสิให้บนน้ำกับเก้าแปดเจ็ดหรือเก้าแปดศูนย์ก็ได้ตารางนี่ขอในสี่คู่ที่เก้ามาเท่านั้นเด้อปูเด้อ ถ้าสำเร็จลูกก็สิเป็นเจน็อตมาหาปู แล้วลูกก็สิไปหน้าเซเว่นนะมนไหนเด้อปูเด้อเขาไปซื้อของพร้อมสาธุปูโอ้ยมือเจ้าก็หยิบมาครั้งละแกงข่อยนี่แต่ว่ามวนปูมีความสุขดีให้ปูรับน้ำเด้อเอ้าจัดให้ลูกในเด้อสงกรานต์เพิ่นสิได้มีเงินมาไหว้ปูน้ำเด้อสาธุ อ่ากะทิเทแป้งไว้หัวคือเก่าแล้วเนาะปูเนาะหมองนี้แล้วก็เป็นเจ้นั่นล่ะเนาะปูเนาะเดี๋ยวผมสิมาให้อยู่มือสองมือนี่ เออสาธุเด้อครับเด้อทุกคน ปูก็รับรู้รับทราบแล้วนะมันนี่ไปบอกย่าก่อน ย่าเอ้ย เลขเขาก็ขอบคุณหลายๆสามสองเต็มๆ พี่น้องเพิ่นกะปังรวยกันหมดเลยคนที่ศรัทธา กะมื้อนี้ได้นำผลไม้เกายางสี่ชุดดอกกุหลาบเก้าสิบเก้าดอกที่ชุดถวายยามณีจันท่าองค์ปู่องค์ดำและองค์ปู่เวเดอร์มารับเอาส่วนเจน็อตนั่นก็สิแต่งตัวแล้วก็มาลำไห้มาอ้อมสำนักไห้เด้อมืออื่นมือฮื้อนี่ล่ะเด้อยาเด้อให้รับรู้รับทราบไว้ ลูกขออีกแน่เด้อหนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนี่ยให้พี่น้องเพิ่นมีเงินกลับบ้านสงกรานต์ในไปฝากคนที่ฮักได้มาไหว้ปู่ได้มาสรงน้ำอ่าใบแดงของลูกนี่ซื้อหยังก็ได้ให้มีเก้าเก้าแปดเก้าเจ็ดแปดเจ็ดเก้าศูนย์เก้าแปดเก้าเจ็ดแปดเจ็ดเก้าศูนย์สามตัวมีเก้าแปดเจ็ดเก้าแปดศูนย์เก้าแปดเจ็ดเก้าแปดศูนย์เม็ดเดียวเก้าแปดแปดเก้าขอให้มาลางก่อนเด้อยาเด้อบนนี่กันยาสิให้กับเก้าแปดเจ็ดหรือเก้าแปดศูนย์ก็ได้แต่ว่าสี่คู่นี่ที่เก้าใบหนึ่งขอให้มาลางก่อนเด้อยาเด้อเท่านั้นอ่ะถ้าสำเร็จลูกก็สิเป็นเจน็อตเนี่ยไปเซเว่นห้ามนให้เด้อยาเด้อเอาสาธุยาสาธุเด้อซอยกันเด้อจุดธูปอยู่เด้อซอยกันเด้อให้ขึ้นมาตรงกันอ่ะพี่น้องนี่ไปชมความสวยขององค์ปู่นะครับนี่ความงดงามเห็นไหมสาธุนะใครเห็นคลิปนี้ใครกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งครับสาธุนี่องค์ย่าครับองค์ย่าสาธุครับผุนองค์ปู่เวทอ่ะโอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปรอลุ้นธูปกันว่าธูปจะขึ้นตัวไหนในระหว่างนี้นะครับเนาะอ่ะธูปขึ้นมาสองตัวแล้วพี่น้องห้าสามรุ่นตัวสุดท้ายไว้สิเป็นเลขหยังถ้ามีเข่าโค้งว่ามีหัวพี่น้องเอ้ยถ้าเป็นเก้านี่คือสิคักอยู่ห้าสามละพี่น้องเอารอลุ้นกันเด้อบัดนี้เป็นที่เรียบร้อยเลยเด้อพี่น้องธูปปู่ไปเบิ่งนำกันครับแม่พี่น้องปู่ให้ห้าสามสามพี่น้องซื้อง่ายได้เด้อนี่ห้าสามสามห้าเลยพี่น้องสามสามนี่ก็ตีเป็นสามสองก็ยังได้ห้าสามสองบ่เนี่ยอืมสามสองนี่ออกไปแล้วห้าสามสามพี่น้องปู่ให้แต่ว่าก็ขอปู่เฮาเน้นใบแดงพุ่นเนาะปู่เนาะส่วนอันนี้ก็อ่าแล้วแต่พี่น้องมักบ่มักเด้อคันที่ซื้อก็ซื้อง่ายครับห้าสามกับสามสามเนี่ยซื้อง่ายอยู่พี่น้องหรือห้าสามตัวเดียวก็ได้ในธูปปู่นี่แต่ว่าก็เน้นที่ใบแดงพุ่นเด้อปู่เด้อนะฝากกดไลค์กดแชร์นำครับก็เอาขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับธูปปู่ก็ห้าสามสามทุกคนอ่าห้าสามสามก็ถือว่าเป็นเลขที่ซื้อง่ายนะครับถึงจะไม่ได้ตรงกันกับชุดใบแดงนะไม่เหมือนงวดก่อนงวดก่อนนี่ตรงกันก็คือสามเจ็ดเก้านะครับแต่ว่าก็ออกสามสองนะครับงวดนี้ก็ห้าสามสามอ่ะกะให้พี่น้องพิจารณาเบิ่งนะครับแต่ว่าปู่แล้วบอกผมนะว่าให้ไปเน้นใบแดงเก้าแปดเก้าเจ็ดแปดเจ็ดเก้าศูนย์เนี่ยตัวใดก็ได้นี่ให้มาลางก่อนบอกปู่ไปแล้วก็ส่งกำลังใจซอยกันก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมากๆนะครับก็ขอบคุณไม่รู้จะขอบคุณยังไงหมดเพราะว่าในวันที่ แย่ๆทุกคนก็ยังคอยให้กำลังใจคอมเมนต์อยู่ตลอดนะครับก็ ใครที่รักก็ดูใครไม่ชอบก็ผ่านนะครับขอให้ใช้ชีวิตให้มีความสุขอีกร้อยปีข้างหน้าเราก็ไม่ได้เจอกันแล้ว วันนี้เราอยู่ด้วยกันก็ ขอให้เป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันอาจารย์เนี่ยตอนนี้นะครับถ่ายคลิปยังไม่เสร็จเนี่ยตอนนี้ ตีสามสิบแปดนาทีแล้วนะครับหนึ่งชั่วโมงกับการอยู่ตรงเนี้ยก็ไม่ได้หลับได้นอนทำเพื่อ เอฟ ซี นะครับจริงๆไม่ต้องมาเหนื่อยก็ได้ นะแต่ว่าตั้งใจทำเพื่อ เอฟ ซี ใครจะรักผมก็ขอให้รักในสิ่งที่ผมเป็นอย่างที่บอกครับหวยก็ไม่รู้ว่ามันจะออกตัวไหนนะครับฉะนั้นไม่ซื้อไม่เสียเงินนะพี่น้อง ก็ใครอยากบูชาอะไรค่อยทักไลน์อาจารย์มาแล้วก็สาธุกับทุกคนคืนนี้ใครกดไลค์กดแชร์ขอขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะปูเด้อ ก็ ขอให้พี่น้องเพิ่นเนี่ยมีเงินกลับบ้านสงกรานต์แล้วปูเด้อ คอยมาลางก่อนเด้อเก้าแปดเก้าเจ็ดแปดเจ็ดเก้าศูนย์นะปูเนาะเก้าแปดเฮ้ สวัสดีครับ